ดาวพฤหัสมหาอุจทำนายดวงชะตา 12 ลัคนาราศี ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จสติปัญญาและโชคลาภในขณะที่ราศีกรกฎเป็นเรือนเกษตรของพระจันทร์ซึ่งหมายถึงจินตนาการและการปรับตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวความสุขและสุขภาพจิตใจ การโคจรของดาวพฤหัสในราศีกรกฎถือเป็นตำแหน่งมหาอุจถือเป็นจุดให้คุณสูงสุดของดาวพฤหัสส่งผลให้พลังงานด้านบวกของดาวพฤหัสเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเปรียบเสมือนการได้ดาวแห่งปัญญาและความสำเร็จมาอยู่บนฐานที่มั่นคงและอุดมสมบูรณ์ ตามคำกลอนทางโหราศาสตร์กล่าวไว้เกี่ยวกับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาอุจว่า มหาอุจพฤหัสสวัสดีจะมั่งมียศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งช้างม้าข้าคนพลคารเป็นอาจารย์วิชาปัญญาดี ดาวพฤหัสตำแหน่งมหาอุจให้คุณสูงสุดส่งผลดีต่อทุกราศีในหลากหลายด้านแตกต่างกันไปโดยผลของดาวพฤหัสบดีมหาอุจต่อคนทั้ง 12 ลัคนาราศีมีดังนี้ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ ดาวพฤหัสบดีสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ หมายถึงบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงผู้ที่มีอายุน้อยกว่าการเริ่มต้นชีวิตหรือโครงการใหม่ๆในชีวิต หมายถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆและหมายถึงเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ การเดินทางไกลการพลัดพรากจากเป็นหรือจากตายการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง ส่วนตำแหน่งราศีกรกฎสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์หมายถึงตำแหน่งที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนหรือการเกิดศัตรูลับที่มองไม่เห็นการเกิดเหตุการณ์กระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่ทันได้วางแผน ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งวินาศ หากมองในแง่ดีคือการให้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่อย่างลับๆมีผู้ใหญ่หนุนนำหรือเป็นแบ็คให้คนลัคนาราศีสิงห์รวมถึงมีการให้การสนับสนุนจากบริวารลูกน้องหรือทีมงานหรืออาจเป็นการสิ้นสุดของปัญหาที่มีมาและถือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ แต่ในแง่ร้ายคือมีโอกาสเกิดปัญหาอุปสรรคการมีศัตรูลับ การไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับความสูญเสียที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพอาจมีการล้มป่วยจากเป็นจากตายแบบกระทันหัน บุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงสร้างปัญหาใหญ่ทำให้คนลัคนาราศีสิงห์ต้องเข้าไปแก้ไขโดยปัญหานั้นจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ได้เตรียมตัวรับมือหรือที่ไม่ได้คาดว่าจะเกิดขึ้น ในด้านการงานต้องระวังการถูกหักหลังการถูกเลื่อยขาเก้าอี้การถูกโกงจากบริวารหรือลูกน้องคนสำคัญมาขอลาออกแบบไม่มีวี่แววมาก่อนลูกน้องของคุณอาจทำงานผิดพลาดหรือล้มป่วยต้องหยุดงานกระทันหันทำให้คุณต้องวุ่นวายในการแก้ไขปัญหา อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหยุดทำงานเตือนให้เตรียมสำรองข้อมูลที่สำคัญของคุณไว้ในหลายๆทางไม่เช่นนั้นอาจเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ ในด้านชีวิตส่วนตัวลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดื้อไม่เชื่อฟังสร้างปัญหาหรือมีเกณฑ์ล้มป่วยมีเกณฑ์ต้องพลัดพรากจากเป็นจากตายจากคนที่อายุน้อยกว่า คู่รักที่เพิ่งคบหาดูใจกันต้องระวังการทรยศหักหลังแบบที่คุณไม่เคยระแวงระวังมาก่อน ในด้านสุขภาพต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บที่ซ่อนเร้นภัยเงียบโรคที่ไม่เคยแสดงอาการหากป่วยแล้วไปพบแพทย์คุณก็จะเจอหมอที่ใช้แนวทางการรักษาไม่ตรงกับโรค ระวังการล้มป่วยหรือการประสบอุบัติเหตุแบบปัจจุบันทันด่วน ดาวพฤหัสบดีแม้อยู่ในตำแหน่งมหาอุจให้ผลโดดเด่นในเรื่องการสนับสนุนอยู่เบื้องหลังจึงเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบลับๆสันโดษแต่พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ต้องควบคุมสติให้มากขึ้นวางแผนเตรียมตัวรับกับปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาไว้หลายๆช่องทาง สำหรับคำแนะนำในการเสริมดวงชะตาเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีสิงห์ควรหมั่นทำบุญโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือการรักษาสัตว์ป่วยการทำบุญโลงศพการทำบุญโรงพยาบาลเพื่อลดความร้ายแรงของปัญหาหรือเหตุการณ์การสูญเสียพลัดพรากแบบกระทันหันที่มีโอกาสเกิดขึ้น ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ